สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทุกคนก็คงได้ฟังคุณเต้อาชีวะออกมาแฉนะคะ ในรายการของคุณต้นแล้วเนาะนะคะ หลายๆท่านก็แสดงความคิดเห็นเข้าไปในนั้นเยอะเหมือนกันนะคะ คือ มายเลิฟ เจ ก็ไปฟังมาจนจับใจความได้นั่นแหละค่ะว่าสาวพม่าที่เปิดร้านเสริมสวยนั่นแหละค่ะเนาะเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆ แล้วก็มีทั้งหลายรูปแบบนะคะที่เข้ามาในประเทศไทยแบบไม่ถูกต้อง หรือบางคนเข้ามาแล้วแบบถูกต้องแต่ก็ออกไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศเรานั่นแหละค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเข้ามาทำผิดกฎหมายโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองของเรานั่นแหละค่ะเนาะไม่ว่าจะการไปข่มขู่คนไทยออกไปทำความวุ่นวายให้กับประเทศของเรานั่นแหละค่ะก็คือถูกเปิดเผยเข้ามาหมดนะคะตลอดไม่ว่าจะไปเกี่ยวโยงกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบางคนนะคะหรือจะไปเป็นเมียผู้หลักผู้ใหญ่ของใครก็แล้วแต่เนาะอันนั้นในส่วนนั้น มายเลิฟ เจ เจ จะไม่ยุ่งหรอกค่ะเนาะว่าจะไปเป็นเมียใครก็แล้วแต่เนาะแต่เข้ามาแล้วมันก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองของเราไม่ใช่ว่านะคะมีสามีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองของเราเนี่ยบอกเลยนะคะสมัยนี้เนี่ยถ้าคุณทำอะไรผิดต่อให้คุณใหญ่ขนาดไหนประชาชนเขาก็พร้อมใจกันนั่นแหละค่ะจะทำให้มันถูกต้องเพราะนี่คือโลกยุคใหม่ค่ะยุคที่ความจริงเท่านั้นที่คนอยากจะรู้อยากจะทราบทุกอย่างจะขุดคุยขึ้นมาจากนะคะความเป็นจริงที่ใครต่อใครได้กระทำไว้นั่นแหละค่ะต่อให้คุณไปมีสามีที่ใหญ่โตขนาดไหนนะคะแต่ถ้าเมื่อคุณทำผิดกฎหมายเนี่ยนะคะประชาชนก็สามารถใช้กฎหมายตรวจสอบได้เหมือนกันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะปิดหูปิดตาปิดจนมองไม่รู้คือสมัยก่อนนี่มันไม่มีโซเชียลในมือของประชาชนไงคะหลักฐานทุกอย่างจะถูกปิดถูกเงียบถูกเหยียบจนกระทั่งตายจากไปกับตัวตนของคนเหล่านั้นแหละค่ะแต่ปัจจุบันนี้นะต่อให้คุณใหญ่โตแค่ไหนความจริงมันจะเข้าไปอยู่ในโลกโซเชียลคนจะขุดคุณทำอะไรไว้มีอะไรไว้เนี่ยวันหนึ่งมันก็สาวสาวสาวถึงนั่นแหละค่ะนะคะอย่าบอกว่าใช้กฎหมายได้เฉพาะประชาชนปัจจุบันนี้ประชาชนก็สามารถใช้กฎหมายกับหน่วยงานต่างๆที่เข้าไปอยู่นะคะเป็นองค์กรต่างๆนี่แหละค่ะเนาะเพราะว่ากฎหมายทุกคนเคารพเท่าเทียมกันอยู่แล้วกฎหมายทุกมาตราในรัฐธรรมนูญควบคุมคนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ใช่ไหมคะอันนี้คือกฎหมายบ้านเมืองของเราใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณออกไปทำหรือไปทำอะไรไม่ดีหรือไป กดขี่ผู้อื่นเขาเนี่ย เหล่านั้นมันก็จะออกมาให้คนไทยหรือทุกคน ได้เห็นนั่นแหละค่ะเนาะ นั่นแหละวันนี้วันที่คุณเต้มาเผยมันจึงมี เอ่ยถึงชื่อไม่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะเอ่ยถึงชื่อจังหวัดนะคะเอ่ยถึงชื่อจังหวัด อำเภอด้วยซ้ำไปนะคะในส่วนนั้นเนาะ หลายๆอย่างที่คุณเต้ทำตอนนี้เนาะ ก็ ดูแลนะคะ ระวังตัวเพราะว่าบางทีเราไปยุ่งกับคนที่เขาใหญ่ ใช่ไหมคะทุกคนมันก็อาจจะมีภัยถึงตัวเองนั่นแหละค่ะเพราะว่าเรา ทำในที่แจ้งน่ะ เราทำในนี้ในที่แจ้งนะคะแต่ เราไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกับเราใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณเต้ก็ออกตัวแรงเนาะนะคะเราคนไทยเนี่ยเราก็อยากเห็นสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่สิ่งที่มัน เป็นจริงนั่นแหละค่ะเนาะคือเราไม่อยากให้ใครกระทำผิดกฎหมายแล้ว บิดกฎหมายให้ตัวเองได้ ได้ถูกต้องอะนะคะจากที่จะผิดให้ตัวเองมาขาวสะอาดนี้อันนี้คนไทยก็อนาคต มันคงไม่มีแบบนั้นเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะเนาะเพราะคนไทยเรารู้เห็นทุกอย่างแล้วเพราะว่า คนไทยเราทุกคนน่ะสื่อสารอยู่ในมืออยากจะดูอะไรอยากจะรับฟังข่าวอะไรนี่มันเห็น ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะคะทำให้เราเห็น เห็นเห็นตลอดการเคลื่อนไหวนั่นแหละค่ะเนาะ หรือจะเป็นคลิปต่างๆเห็นไหมคะปัจจุบันนี้เสียงคลิปหลุดออกมาสารพัดที่จะหลุด ก็เพราะว่าความจริงมันจะถูกเปิดเผยจากความจริงที่มันมีของมันอยู่แล้วนะคะเวลาเราไปทำอะไรไว้เราจะมาโกหกประชาชนเหมือนอดีตการสมัยก่อนไม่ได้แล้วค่ะ เราจะไปทำอะไรแล้วเราจะงุบงิบเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้วเห็นไหมปัจจุบันเห็นไหมการที่บางคนไปเรียกรับนะคะ จะช่วยเหลือคดีบางคดีเนี่ยไปเรียกรับเงินเขาเนี่ยปัจจุบันเห็นหลายคดีแล้วเห็นไหมคะ ไปจับพร้อมของกลางนะให้เราได้เห็นว่าเออคนนี้ทุจริตในหน้าที่การงาน ก็ถูกดำเนินคดีไปเห็นไหมคะเพราะนั่นคือโลกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปจากอดีตมากนะคะเพราะว่าโลกปัจจุบันมันมีสื่อโซเชียลเข้ามาอยู่ในมือของประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงสื่อสื่อสารหรือข่าวสารที่จะรับรู้ได้เนี่ยแล้วก็เห็นพฤติกรรมของแต่ละคนการแสดงออกของแต่ละคนจาก ตัวตนของตัวเองสู่โซเชียลนี่แหละค่ะเนาะอย่าง มายเลิฟ เจ ทำออกโซเชียลเนี่ยทุกคนก็เห็นแล้วว่าตัวตน มายเลิฟ เป็นแบบไหนเนี่ยเห็นไหมคะมันก็ไม่มีความลับแล้วทีนี้นะคะมันก็ไม่สามารถที่จะไปปิดบังอะไรได้แล้วเพราะว่าเราทุกคนอยู่ในหน้าสื่อหน้าจอทำอะไรไว้เนี่ยค่ะมันจะถูกขุดออกมาหมดปัจจุบันนี้นะคะนอกจากว่า เหมือนที่กรณีที่บอกว่าเราจะไปตรวจสอบใครเนี่ย ถ้าเราไม่สะอาดพอเราไปตรวจสอบเขา ผลที่เราไปตรวจสอบเขาเขาก็ตรวจสอบเราเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราจะตรวจสอบเขาได้ฝ่ายเดียวนะคะ เขาก็สามารถที่จะตรวจสอบเราได้ ถ้าเขามีหลักฐานว่ามีมูลเหตุว่าเรากระทำสิ่งไม่ถูกต้องอะสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นผิดกฎหมายเนี่ย พอเราไปร้องเรียนคนอื่นเขา คนอื่นเขาก็เอาสิ่งนั้นมาร้องเรียนเราเหมือนกัน ถ้าเราไม่สะอาดพอ เราก็โดนคดีไปเหมือนกัน ก็นี่คือความจริงไงคะ ความจริงของแต่ละคนที่อยู่บนโลกใบนี้แหละค่ะ ปัจจุบันมันจะไม่มีความลับเลยค่ะ แล้วใครทำสิ่งดีๆไว้ คนก็จะมองสิ่งดีๆและสรรเสริญสิ่งนั้น ใครที่ทำอะไรไม่ดี สิ่งเหล่านั้นมันก็จะมาตอกย้ำว่าคุณทำสิ่งนี้มันไม่ดีนะ มันก็จะถูกเปิดเผยขุดคุยว่าคุณเคยทำอะไรไว้บ้างนั่นแหละค่ะเนาะ เราจึงได้เห็นว่าแต่ละคนที่ถูกขุดคุยออกหน้าสื่อหน้าจอเป็นลักษณะแบบไหนกระทำอะไรมาบ้าง คนไทยก็ได้รับรู้นั่นแหละค่ะ หรือรับรู้ทั่วโลกนั่นแหละค่ะ คือเราสามารถรับรู้ข่าวสารได้ทั่วโลกเลย ไม่ไม่ใช่ว่าเฉพาะในประเทศไทย ต่างประเทศประเทศอื่นๆ เราก็สามารถรับข่าวสารได้เหมือนกัน เพราะมันจะมีข่าวสารออกมาให้เราติดตาม ถ้าอยากจะรู้ความจริงอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องดูคนที่เขาไปไลฟ์สดนั่นแหละค่ะ ไปไลฟ์สด พูดง่ายๆก็คือไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นนั่นแหละค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง เวลาเขาไปไลฟ์สดเราก็จะเห็นมุมมองของการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ แต่ถ้าทำคลิปหรือว่าอัดคลิปนะคะ หรือเสนอข่าวโดยที่เราไม่เห็นภาพเนี่ย บางทีมันก็อาจจะถูกมีข่าวบางข่าวที่พูดไม่หมด พูดมาครึ่งหนึ่งปิดไว้ครึ่งหนึ่งเงี้ย เราก็จะได้รับข่าวสารแค่ครึ่งเดียว แต่เขาจะนำข่าวสารครึ่งครึ่งเดียวที่ออกมาเนี่ย มันเป็นความจริงหรือว่าปิดบังไว้ล่ะนะคะ ถ้าอยากจะรู้จะเห็นมันนั่นแหละค่ะ การเคลื่อนไหวของคนนะคะ มันจะทำให้เราเห็นข้อมูลความจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เราคนไทยทุกคนนั่นแหละ เราก็ต้องช่วยกันนะคะ เป็นหูเป็นตาว่าใครทำอะไรในประเทศของเราบ้างนั่นแหละค่ะเนาะ เข้ามาแบบผิดกฎหมายทำอะไรไม่ถูกต้อง หรือเข้ามาแบบถูกต้อง แต่ทำอะไรไม่ดีกับประเทศไทยเราบ้างเนี่ย คนไทยเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานั่นแหละค่ะ ถูกต้องที่สุดแล้ว และ มายเลิฟเจ ก็นะคะ สนับสนุนนั่นแหละว่าคนไหนทำความดีทำเพื่อบ้านเมืองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะนั่นคืออนาคตของบ้านเมืองของเราเนาะ กับตัวเราแล้วก็ลูกหลานของเราในอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะปัจจุบันเห็นไหมคะ ที่คุณเต้จะไปแชร์นั่นนะคะ เข้ามาแล้วบางทีเอาประเทศไทยเราเนี่ยเป็นฐานค้าสิ่งผิดกฎหมายด้วยเห็นไหม ทั้งยาทั้งอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเรานะคะ เพราะว่าประเทศไทยเราไม่ใช่เป็นที่รองรับให้ใครมาทำอะไรผิดกฎหมายก็ได้ อันนี้คนไทยเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรานั่นแหละค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะมาพูดข่าวสาร อีกข่าวสารหนึ่งแล้วกันเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ